ถ้ารอบนี้เขาไม่ส่งสัญญาณที่จะขึ้นต่อเนื่องมาปลายขึ้นอีกแค่ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย โอ้มันก็ประหยัดแรงมาก ก็มีเปิดพื้นที่ให้กับเซ็ตได้ขยับละ แล้วบวกกับเราจะเข้าสู่เดือนเมษาเนี่ย มันจะมีเรื่องของ earning ไตรมาสหนึ่งออกมา มันจะเริ่มมีการ preview โดยเฉพาะเริ่มจากกลุ่มแบงก์แล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
มันควรต้องดีกว่าไตรมาสสี่ดังนั้นตลาดหุ้นไทยมันก็เลยต้องไปมากกว่านี้ แปลว่าเราซื้อตรงเนี้ยยังไงก็ไม่น่าเจ๊ง
อืมค่ะ
ไม่น่าเจ๊ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดเหตุการณ์แบบโอ้โห ตุบตับตุบตับตุบตับนะขยี้กันอยู่ที่ก้นเหวเนี่ยนะครับ แล้วเหมือนจะเหมือนจะค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมูลค่าการซื้อขายบางๆแบบนี้แบบนี้ดี แบบนี้ราคามันก็จะไปได้เรื่อยๆ
อืม
ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันแล้วว่าสัญญาณดีของตลาดหุ้นไทยอ่ะมันเกิดจากการที่ Trigger Fund เนี่ยมันออกกองใหม่กันเยอะ ออกกอง Trigger Fund กันเยอะบรรดาบลจ.หลักๆแล้วมี Tisco มี เอส ซี บี เอ เอ็ม มี เค แทม ผมเลยมองว่าไม่ได้น่ากลัวเลยเลย ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เขาทยอยทยอยซื้อกันนะครับ ส่วนคนที่ราคามันอาจจะยังไม่ได้หวือหวามากนัก เพราะว่าคนที่เพิ่งขายแต่ขาดทุนไปก็ยังไม่ได้กลับมา โดยเฉพาะบรรดาพวก block trade ไม่กลับมานะครับ
อื ม
ส่วนคนที่อยากจะขายเพิ่มเนี่ยเขาก็ยังไม่แน่ใจ ว่าตกลงแล้วสถานการณ์มันจะเป็นยังไง
อืม
ดังนั้นบรรยากาศมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เราวันนี้เราเห็นอาการของรายย่อยก็เขาก็ทำงานกันได้นะครับ เขาก็เลือกเล่นหุ้นแค่บางตัวโฟกัสแค่บางตัว
ค่ะ
แล้วก็เพิ่ม speed ในการเล่นหน่อย นะครับอ่ะก็ก็เห็นได้ว่าวันนี้
อืม
เอ็ม เอ ไอ อ่ะปรับเพิ่มขึ้นดู outperform เมื่อเทียบกับเซ็ตด้วยนะครับ
อ่าค่ะ
ก็เป็นไปได้ว่าเขาก็ไปมุ่งเล่นที่ของง่ายกันก่อนเน้นในใน เอ็ม เอ ไอ Deutsche Bank อ่ะผมว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นเหยื่อของความกลัว คือต้องเข้าใจคิดนิดนึงว่าปัญหาของ
ค่ะ
Credit Suisse นะครับ การชักดาบตัว เอ่อ เอ ที วัน นะครับ หรือตัว Coco Bond เนี่ย มันทำให้คนกลัวกันว่ามันจะมีการลาม อ่ะลามที่ลามง่ายๆเลยก็คือ แล้วบรรดาพวกสถาบันการเงินที่ใครถือ Coco Bond ของ Credit Suisse อ่ะโดนชักดาบแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ
อืม
เช่นตอนนี้ที่เห็นกันชัดๆคือพวกกองทุนอย่างเช่น บูเบ พิมโก้พวกนี้ต้องตัด loss หมดเลย อ่ะแล้วมันมีแล้วมันมีอื่นๆอีกไหม
ค่ะ
หรือสองบรรดาพวกสถาบันการเงินในยุโรปที่ออกตัวพวก เอ ที วัน เยอะๆเนี่ยไอ้หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ คือมันมีความกังวลกันว่า เอ่อมันจะมีปัญหาซุกซ่อนอยู่นี่คือความกลัวในปัจจุบัน แล้วทีเนี้ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา Deutsche Bank เขาก็ประกาศในการ buy back buy back พวกบรรดาหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นะครับ
อืม
จะ tier วัน tier two เลยไม่รู้ผมจำรายละเอียดไม่ได้ละทีนี้มันน่าจะเป็นข่าวดี แต่ด้วยความที่มันช่วงนี้คนเขากลัวกันเนี่ย การที่คุณทำอะไรก็ตามที่มันดูเหมือนว่าเหมือนจะเรียกความเชื่อมั่นแต่มันกลายเป็นเหมือนร้อนตัวเนี่ย ก็จะโดนเช็คบิลเลย เพราะฉะนั้นยุโรปอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่แน่นอนนะครับ มันมันยังมีความกลัวซ่อนอยู่ แต่ถามว่าปัญหาตอนนี้มันจบไหมมันจบ อาการของทั้งยุโรปอเมริกาตอนนี้มันเหมือนคุณรู้ว่าคุณมีอาการป่วย แล้วสิ่งที่คุณทำก็คือการรักษา เขากำลังรักษากันอยู่
อืม
อ่าซึ่ง กระบวนการการรักษาก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ต้องผ่านการกินยา ใช่ไหมอ่าก็ผ่านมาตรการต่างๆเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยเรายังไม่รู้จริงๆหรอกว่า มันจะรักษาหายไหม นี่ข้อแรกนะฮะไม่รู้ว่าจะรักษาหายไหมนะ
อืม ค่ะ
ข้อที่สองก็คืออีผลจากการที่ไปกินยาตอนนี้มันจะก่อให้เกิดเรื่อง โรคใหม่ในอนาคตหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในเครดิตสวิสซึ่งเป็นแบงก์ใหญ่อันดับสองในสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ปัญหาในพวกเอ่อ regional bank แบงก์ท้องถิ่นในอเมริกาเนี่ยมันกำลังสะท้อนได้ถึง หลุมดำขนาดใหญ่ในสถาบันการเงินของฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งยุโรป มัน
อืม
มันไม่ได้เป็นเรื่องอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา มันไม่ใช่อยู่ดีๆก็อยากจะเกิดก็เกิดอ่ะมันต้องมีรากเหง้าของปัญหาซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่รู้อย่างเดียวว่าประวัติศาสตร์การเงินเวลามันเกิดผุดขึ้นมาแบบนี้ครับมันมักจะตามมาด้วย
ค่ะ
Impact ขนาดใหญ่ในอนาคต ไอ้อย่างตอนเมืองไทยต้มยำกุ้งจุดเริ่มต้นคืออะไร
อืม อ่ะค่ะ
บี บี ซี
อสอสังหาก่อนเลย
เออ บี บี ซี ก่อนตอนแรก บี บี ซี ก่อนแล้วก็ค่อยๆปุ๊บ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 โอ้
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ระวังแล้วกันครับแต่ว่าในระยะสั้นสามเดือนนะผมเชื่อว่าเรื่องนี้ มันยังอยู่ในกระบวนการรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำลังจะซา
อืม
พอเรากลัววันนึงก็ลงทีพอเราคลายความกลัวอย่างวันนี้ยุโรปก็คลายก็เด้งเด้งเด้งกันขึ้นมาหมดนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
สามเดือนนับจากนี้น่าจะยังเป็นช่วงที่เราสบายใจได้อยู่ก็ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยมันเพิ่งฟื้นจากจุดที่ valuation ต่ำที่สุดในรอบเจ็ดปีถ้าไม่นับโควิดนะฮะก็คือ พี อี สิบเจ็ดเท่า
อ่าฮะ
อ่ะมันน่าสนใจตรงนี้ แล้วถ้าเรามองไปข้างหน้าครับ
อืม
เอ่อเอาประเด็นความเสี่ยงอย่างที่บอกนะประเด็นความเสี่ยงเนี่ย ผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว อะไรก็ตามที่มันสถาบันการเงินแล้วมันเกิดเหตุการณ์
ค่ะ
ต้องปิดแบงค์นี่มันเรื่องใหญ่นะฮะเออแบงค์ที่มันโดนปิดนี่คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆน่ะนะครับเราคิดดูดิ
ค่ะ
จะปิดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีรูบางอย่างเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันมีมาแน่นอนในอนาคตเพียงแต่ว่ามันไม่ได้จะเกิดขึ้นในสาม สามเดือนนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องความเสี่ยงเลยต้องพับไปก่อนแล้วถ้าเราไปมองที่ประเด็นบวกเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยๆวันพุธนี้เราอาจจะได้ประเด็นบวกมาข้อนึงก็คือ
อ่ะ
กนง.คือปีที่แล้วอ่ะผมก็จะเชียร์ให้เขาเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆอ่ะมี meeting ให้มากกว่านี้ขึ้นดอกเบี้ยให้มากกว่านี้
ค่ะ อืม
ช้ามากในการจัดการเงินเฟ้อ ช้ามากนะครับ แล้วแล้วถ้าความช้าในปีที่แล้วอ่ะมันก็จะมาลำบากเลยมันลำบากในปีนี้ต้องมาขึ้นในปีนี้ ซึ่งผมอ่ะไม่อยากให้ปีนี้ขึ้น
อืม
เพราะปีนี้มันน่าจะเป็นปีที่เราฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ว่ากันไปมันไม่ควรที่จะมานั่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อขวางทางตลาดหุ้นถ้าคุณจะจัดการคุณต้องจัดการตอนนั้น
ค่ะ อืม
เออแต่ทีเนี้ยก็เป็นไปได้สูงว่าการประชุมกนง.รอบนี้เขาก็ยังน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีการส่งสัญญาณออกมาไหมว่าจะคงดอกเบี้ย โอกาสที่จะเริ่มส่งสัญญาณว่าขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้แล้วจะคงดอกเบี้ยในครั้งหน้าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากขึ้น ถ้าเราไปดูจากเงินเฟ้อในปัจจุบัน
อืม
เงินเฟ้อในปัจจุบันเนี่ยตัว
ค่ะ
headline ซี พี ไอ เงินเฟ้อ ทั่วไปเนี่ยมันลงมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใช่ไหมครับตัว ตัว core ซี พี ไอ มันลงมาประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าซึ่ง กรอบของเงินเฟ้อที่แบงก์ชาติมองไว้เนี่ยก็คือ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆคือ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เอาค่ากลางก็เฉลี่ยของมันก็ต้องเป็น
อ่าฮะ
สองเปอร์เซ็นต์ เขาก็อยากเห็น headline ซี พี ไอ เนี่ยมันลงมาใกล้สอง เพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยสักครั้งนึงมันเลยดูเหมาะสม ผมก็เลยคิดว่าในระยะในเดือนครึ่งหรือสองเดือนข้างหน้าที่จะมีการประชุมครั้งต่อไปอ่ะความจำเป็นในการที่จะส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไม่จำเป็น คือไม่จำเป็นต้องรีบส่งสัญญาณออกมา
อืมค่ะ
ก็รอบนี้ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยโดยสถานการณ์เนี่ยอาจจะสามารถรอดูได้
ค่ะ
อ่ะแต่เขาก็อาจจะไม่ได้บอกว่าจะคงจริงๆจังๆนะ
อืม
แต่อย่างน้อยมันจะไม่ดุแบบเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะว่าโอ้การใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวแบบต่อเนื่องอ่ะจำเป็น
ค่ะ
ไม่น่าจะมีคำว่าต่อเนื่องออกมานะรอบนี้ทุกๆ
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการขึ้นเนี่ยมันไปกระทบกับประมาณการประมาณการ เอ่อ set target การคาดการณ์ set target มันจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของ
ค่ะ
earning yield gap ทันที กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วอ่ะ
อืม
จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันเท่ากับ เจ็ดสิบห้า จุดเลยนะฮะ ถ้ารอบนี้ เขาไม่ส่งสัญญาณที่จะขึ้นต่อเนื่องมาปลายขึ้นอีกแค่ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยโอ้มันก็ประหยัดแรงมาก ใช่ไหมครับพอประหยัดแรงแบบนี้ก็มีเปิดพื้นที่ให้กับเซ็ตได้ขยับละแล้วบวกกับ
อืม
เราจะเข้าสู่เดือนเมษาเนี่ยมันจะมีเรื่องของ earning ไตรมาสหนึ่งออกมา มันจะเริ่มมีการ preview โดยเฉพาะเริ่มจากกลุ่มแบงก์แล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
มันควรต้องดีกว่าไตรมาสสี่
อืม
มันควรต้องดีกว่ามากๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นบรรยากาศเอื้อละอ่ะ earning มาแล้วก็ดอกเบี้ยมีสัญญาณว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะอ่าทำให้เราเกิดความหวังเนี่ย
อ่าฮะ
ดังนั้นตลาดหุ้นไทยมันก็เลยต้องไปมากกว่านี้แปลว่าเราซื้อตรงเนี้ยยังไงก็ไม่น่าเจ๊ง
อืมค่ะ
ไม่น่าเจ๊งอย่างแรกอะครับก็ เอ่อต้องเผื่อความเสี่ยงด้วย อ่ะเมื่อกี้คุณนินาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแล้วถ้าเกิดตรงข้ามล่ะส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องออกมาล่ะ บอกได้เลยนะฮะถ้าส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับ
อ่าฮะ
upside ของเซ็ตเนี่ยจะเกิน หนึ่งพันหกร้อย จุดยากมาก
อืม
เท่ากับทุกวันนี้ไม่มี upside ถ้าเกิดคุณขึ้นดอกเบี้ยแบบ สามถึงสี่ ครั้งในปีนี้ไม่มี ดีไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
คำนวณออกมาแล้วมันต้องอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วย set target ภายใต้ earning กับดอกเบี้ยที่ต้องขึ้นอีก สามสี่ ครั้งนะ เออเพราะฉะนั้นไม่คุ้มนะครับบอกได้เลยเพราะถ้าเกิดเขาส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องคุณก็ต้องปรับท่าละนะครับ
ค่ะ
อันถัดมาเนี่ยตอนนี้เราต้องเก็บอะไรใช่ไหมครับผมมองว่า
อืม
เอ่อเอาท่าที่ง่ายที่สุดเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ เอส ซี บี กับ Tisco คือยังไงก็ต้องเก็บเพื่อเอาปัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ตอนนี้หุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นปันผลนะครับหลายๆตัวเลยนะที่ที่ผมได้มอนิเตอร์เนี่ยมันจ่ายปันผลออกมาแล้วมันก็กลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย เท่ากับว่าก็ได้ปันผลพร้อมกับไม่ได้โดน
อ่าใช่
capital loss เพราะฉะนั้นปันผลที่กำลังจะจ่ายในเดือนเมษาเนี่ยมันมีหลายตัวที่น่าสนใจแล้วก็ท่าที่ง่ายที่สุดอย่างเช่นพวก
อืม
เอส ซี บี อย่างเงี้ย มันสามารถเก็บได้นะครับ ถัดมาเนี่ยตอนนี้ผมอยากจะไปเน้นที่ภาพของเอ่อกำลังซื้อในประเทศที่มันฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ
นะครับ มันก็สะท้อนได้ถึงเรื่องของ same store sales growth ที่ออกมาดีมากๆในหลายๆแบงค์
อือฮึ
นะครับ ผมคิดว่า ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี นะฮะ แมคโคร อย่างเงี้ย หรือต้องกล้าเอา อย่างเช่น แมคโคร อย่างเงี้ย โอ้โห หล่นลงมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ใครขายไปนี่น้ำตานอง เพราะวันนี้กลับมาละ ว่าคือถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องราว
อ่าค่ะ
คุณจะรู้ว่ามันจะไปได้อีกกว่านี้นะครับ อาถัดมาเนี่ย
อือฮึ
กลุ่มโรงแรมซึ่งกำลังจะทยอยประกาศงบอะครับ เออนี่มันก็จะพลิกฟ้าพลิกฝนขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้ยอดจองนะครับ เอ่อ ห้องพักเนี่ยมันยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อีกประมาณ เดือนหกเดือนเจ็ดอ่ะ นะครับ เต็มเต็มยาวนะครับ
อือฮึ
งั้นอย่างเอราวัณมิ้นก็น่าตอบสนองนะครับ กับงบเนี่ยก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นไปได้อีก นะครับ
อือฮึ
หรือกลุ่มอื่นๆนะครับ ที่เป็นพวก Growth Stock ในปีนี้คุณอาจจะเน้นไปเก็งกำไรได้อย่างเช่น โมชิ นะครับ วอริก นะ เอ่อ มาสเตอร์ นะครับ พวกเนี้ย
อือฮึ
ก็อาจจะมีการ turn ขึ้นมาในช่วงนี้ เพราะว่าตลาดอ่ะมันกำลังอยู่ในช่วงขึ้นแบบมูลค่าการซื้อขายน้อยๆ เพราะฉะนั้นเงินมันจะเลือก อย่างน้อยๆเขาก็จะเลือกไปพวก
อ่าฮะ
อะไรครับ พวกที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์ปัจจุบันกับอีกอันนึงก็คือพวก Growth Stock อ่ะมันจะมา เพราะมันไม่รู้จะเก็งกำไรกันยังไงไปเก็งกำไรที่กันที่
อืม
Growth Stock กัน นั้นโมชิ
ค่ะ
วอริก นะมาสเตอร์ รวมไปถึงพวกบรรดาเครื่องดื่ม อย่างเช่น อีชิ อย่างเงี้ย แซปเป้ อย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกเทรดได้เป็น
อืม
trading ไป ว่าต้องไอ้นี่ด้วยอะไรก็ตามที่ขายพวก เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องฟอกอย่างเงี้ย
อากาศมันร้อนจริง
โฮมโปรอย่างเงี้ยผมว่าระเบิด
โอ้โห
หรือ
ค่ะ
ผมจำไม่ได้แล้วมันมีหุ้นตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบว่าเป็น
อืมจริง
เป็นเหมือนแบบเป็นตัวแทนจำหน่ายของเสี่ยวมี่ในเมืองไทยด้วย เออ ก็อาจจะไปมองมองด้วยก็ได้
อ่า
แต่ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วว่าหุ้นตัวไหน
แต่ที่คุณปิงพูดนี่ไม่มีหุ้น commodity ข้อหุ้น tech หรือว่าหุ้นเรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์เลยนะคะ
จริงๆเราก็ได้ Advance อ่ะผมว่า
ขอ buy ไปก่อนยังไงคะ
Advance ตอนนี้ก็เล่นได้นะ ก็ถือว่า
อ่า
เอ่อ มาถึงจุดที่อุตสาหกรรมมันมีความชัดเจนแล้วครับ Price War ไม่มี นะครับ ในช่วงนี้นะ
อืม
ไปได้เรื่อยๆ สบายๆ นะครับ Advance ก็ ก็ได้เหมือนกันนะ จริงๆแล้ว Advance
อ่าค่ะ
พวกชิ้นส่วนอิเล็กผมไม่กล้าครับ ผมว่างบไม่น่าดี ไม่กล้า ไม่กล้าแตะ
อ๋อค่ะ
ครับ
อ่าค่ะส่วน commodity นี่ผันผวนอยู่หรือยังไงคะ
ครับ ก็ พวก commodity ยิ่ง ยิ่งไม่อยากไปแตะไหนเลย
เลยนะ
แต่ commodity นี่มันจะกลายเป็นจุด
ค่ะ
จุดสลบเราในไตรมาสสองกับไตรมาสสามด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า
อืม
ตอนนี้สมมติฐานราคาน้ำมันนะครับ คุณนิน่าก็คือ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ยังวางกันไว้ เก้าสิบ เหรียญตกกว่ากันทั้งนั้นเลย แต่ละเจ้ายังไม่มีใครมาปรับสมมติฐานราคาน้ำมัน
ค่ะ
ถ้าปรับเมื่อไหร่ earning ก็ต้องลดลงนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ผม้ว่าพักๆไว้ก่อนนะครับ
โอ
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
ค่ะ
อะไรที่เป็นเน้นกำลังซื้อในประเทศตอนนี้
อืม
น่าจะรอด